ข้าวเม่าลูกชิ้น วัตถุดิบ หนึ่ง ข้าวเม่าโป หนึ่งกิโลกรัม สอง มะพร้าวขูด หนึ่งกิโลกรัม สาม น้ำตาลทราย สามขีด สี่ เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะ ห้า กล้วยไข่ สามหวี หก งาดำงาขาว สองขีด เจ็ด แป้งข้าวเจ้า สามขีด แปด แป้งอเนกประสงค์ สองขีด เก้า นมสด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สิบ ไข่ไก่เบอร์สอง สองฟอง สิบเอ็ด น้ำมัน สองลิตร สิบสอง น้ำเย็น หนึ่งลิตร อุปกรณ์ หนึ่ง กระชอน สอง ทัพพี มีด ตะกร้อตีแป้ง และกรรไกร สาม กระทะ สี่ กะละมัง หม้อ ห้า เตาแก๊ส หก ถุงมือ วิธีทำ หนึ่ง นำข้าวเม่าโปมาคลุกกับน้ำเปล่าให้นิ่ม สอง ใส่มะพร้าวขูดฝอย เกลือป่น และน้ำตาลทรายคลุกให้เข้ากัน จนเป็นเนื้อเดียวกัน สาม ปอกกล้วยไข่ทั้งลูก แล้วหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ก่อนนำข้าวเม่าที่ผัดเสร็จมาห่อกล้วยไข่และปั้นให้แน่น นำมาพักไว้ สี่ นำแป้งข้าวเจ้า แป้งอเนกประสงค์ เกลือป่น น้ำตาลทราย ไข่ไก่ นมสด และน้ำเปล่า ผสมให้เข้ากัน แล้วใส่งาขาว งาดำ ตั้งพักไว้ ห้า ตั้งกระทะน้ำมันไฟร้อนปานกลาง แล้วนำข้าวเม่าที่ปั้นไว้ ไปชุบแป้ง นำมาทอดให้เหลืองกรอบ แล้วนำมาเสียบใส่ไม้ลูกชิ้น พร้อมรับประทาน เป็นอันเสร็จขั้นตอนการทำข้าวเม่าลูกชิ้น
ข้าวเม่าบ้านโคกว่านนะคะ เป็นของดีของเอ่ออำเภอนางรองนะคะ เป็นข้าวเม่าที่แปรรูป เอ่อได้หลากหลายมากมายหลายชนิด และเป็นภูมิปัญญาของคนรุ่นเก่านะคะ ที่เป็นการถนอมอาหาร แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับ ข้าวเม่าโปรของเรานำมาแปรรูปเป็นข้าวเม่าต่างๆ ก็คือข้าวเม่าเบญจรงค์ห้าสี ข้าวเม่าข้าวตูข้าวเม่าซีเรียลข้าวเม่าลูกชิ้น และอีกมากมายหลากหลายอย่างนะคะ ขอขอบคุณคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ที่ให้มีหลักสูตรระยะสั้นนี้ขึ้นมา ขอขอบคุณมากๆค่ะ